โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ นายทุนน้อยครับ วันนี้ก็จะมารีวิว X-Max นะครับ คันนี้ก็ออกนานแล้วนะครับ เพิ่งจะมารีวิวให้ FC ทุกคนดูนะครับ นี่ก็เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ดูจากปกคลิปนะครับนี่มาชมกันเลย แทมแทม นี่ครับ รถเป็นปี 2017 นะครับ ซื้อมาประมาณ 2 เดือนได้แล้วครับ เพิ่งจะมารีวิวถ่ายให้ดูนะครับพอดี โรงเรียนเพิ่งปิดเทอมครับนะเข้าเรื่องกันเลย เวลามีจำกัดนะครับ ของแต่งที่ติดรถมาก็มี นี่ครับ โช้คนะครับ มีโช้คแล้วก็มี ท่อ Akrapovic X Max นะครับ แล้วก็ทำสีล้อนะครับ มีแค่นี้นะครับ ที่ติดรถมานะครับ ที่ผมไปเก็บอะไรมาใหม่ก็จะมีนี่ครับ เป็นน็อต อุดอาร์มนะครับ เก็บหมดเลยครับ แถวนี้ประมาณราคา1,500ได้อยู่ครับ ต่อไปก็เป็นนี่ครับ น็อตอุดจานไฟนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาประมาณ 500-700-800 กว่าบาทนะครับ รวมประมาณ200-300ลืมแล้วครับ ซื้อมานานแล้วนะครับ ขออภัยจำราคาไม่ได้นะครับ ต่อไปก่อนนี่นะครับ อุด ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มบนนะครับนี่ ปั๊มบนนะครับ ก็จะตาลายนะครับ พอดีไม่มีตากล้องนะครับ ถ่ายเองนะครับ แล้วก็เก็บชุดหน้านะครับ เป็นน็อตชุดหน้านะครับ เก็บหมดเลยครับ รวมๆก็แต่งเพิ่มเติมก็หน่วยเกือบ 3,000 ได้อยู่ได้ครับ เก็บมาเรื่อยๆเนาะ ก็เก็บหมดเลยครับ นี่น็อต โช้ค ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี น็อตนี้ รวมๆแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ ที่เก็บมานะครับ เป็นน็อตนี่อีกหนึ่งตัว ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครอยากให้แต่งอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ คันนี้ทุกคนก็จะสงสัยนะครับว่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับ ซื้อมามือสองในราคา 140,000 นะครับ สำหรับเจ้า X-Max ก็มีของแต่งเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด กระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับพอดีช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะกลับมาทำแบบจริงจังแล้วเจอกัน คลิปหน้า